ประชารัฐพัฒนาชาติวันนี้พาคุณฟังไปติดตามเรื่องราวของกล้วยครับคุณผู้ฟังครับแม่ไม่ได้มาแจกกันนะคุณผู้ฟังแต่พูดถึงเรื่องของกล้วยที่เป็นกล้วยดิบครับคุณผู้ฟังครับเขาเรียกเป็นผงกล้วยนะกำลังเป็นเทรนของสุขภาพเลยทีเดียวเหมือนกันนะครับเพราะว่ามีประโยชน์เยอะทีเดียวเหมือนกันแล้วที่สำคัญคือมันต่อยอดมันแปรรูปจากกล้วยที่เป็นกล้วยผลไม้เนี่ยนะมาต่อยอดแล้วกลายเป็นเครื่องดื่มเป็นสุขภัณฑ์เป็นเขาเรียกผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพเลยนะครับอันนี้สำคัญมากครับแล้วแบรนด์นี้เขาทำต่อยอดไปในอีกหลายตัวด้วยเหมือนกันนะครับวันนี้เราจะสนทนาพูดคุยกับเจ้าของแบรนด์ดีปาสนะครับคุณผู้ฟังครับคุณศุภลักษณ์บัวโรยนะครับหรือว่าคุณเพชรเป็นเจ้าของแบรนด์นะครับคุณเพชรอยู่ในสายกับเราครับสวัสดีครับคุณเพชรครับ
สวัสดีครับ
แม่คุณเพชรอยู่ในเทรนสุขภาพเลยนะครับคือเรื่องของกล้วยคือตอนนี้หลายๆคนถ้า
ครับผม
search อินเทอร์เน็ตนี่เราจะพบเลยว่า ผงกล้วยดิบแหมเยอะทีเดียวเหมือนกันโดยเฉพาะ คุณผู้ฟังหลายๆท่านบอกว่าเป็นคนที่เป็นพนักงานประจำเป็นมนุษย์เงินเดือนเป็นมนุษย์ออฟฟิศนะนั่งอยู่หน้าจอต่างๆมักจะท้องไส้แปรปรวนกล้วยดิบตัวนี้เป็นตัวช่วยได้ด้วยเหมือนกันนะครับแต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นครับต้องถามก่อนครับไปยังไงมายังไงครับคุณเพชรครับถึงมาทำเรื่องราวของกล้วยแล้วต่อยอดมาถึงเป็นกล้วยผงเนี่ยครับ
ครับผม ต้องเล่าย้อนไปนิดนึงแล้วกันครับคือปกติที่บ้านนะครับขายของอยู่ที่ตลาดน้ำอัมพวานะครับก็
ครับ อ๋อ
ซื้อมาขายไปครับผลิตภัณฑ์แต่ว่าตอนนั้นก็คือผลิตภัณฑ์ที่ขายดีก็คือเป็นกล้วยตากครับ เราก็เลยแบบว่าต่อยอดโดยการรับซื้อกล้วยสดจากในจังหวัดสมุทรสงครามซึ่งตอนนั้นถือว่ามูลค่าค่อนข้างต่ำมากครับ
อืม อืมอืมอืม
เราก็เลยตัดสินใจรับจากเกษตรกรมาเพื่อแปรรูปโดยมุ่งเน้นโดยการที่เราตั้งใจที่จะผลิตอาหารที่ปลอดภัยและก็เพื่อสุขภาพชีวิตที่ดีขึ้น
อื
ของ
ม
ต้องการให้ผู้บริโภคได้ทานอาหารที่ดีมีสุขภาพที่ดีครับแล้วก็อย่างที่สองก็คือต้องการให้เกษตรกรเนี่ย
ครับ
มีรายได้ที่ดีด้วยแล้วก็ตัวกลุ่มมีรายได้ที่ดีด้วย เราก็เลยเริ่มจัดตั้งเป็นวิสาหกิจชุมชนขึ้นมาเพื่อ
อ๋อ อ่าอ่า
รูปกล้วยครับแล้วก็สินค้าแรกออกมาคือเป็นกล้วยอบหรือกล้วยตากที่คนทุกคนรู้จักกันได้แหละครับ
อืม
แต่ว่าตอนหลังมันก็มีประเด็นนิดนึงตรงที่ว่าพอเราไปขาย
ครับ
ปรากฏว่าเขาเรียกว่าราคามันออกมีเจ้าเขาจะมีเจ้าตลาดกันอยู่แล้วก็จะแบบ
คือเป็นทะเลสีแดงแหละแข่งกันเยอะแข่งกันสูง
ก็จะแบบว่า ใช่ใช่ใช่เจ้าตลาดที่เป็นกล้วยตากนะครับ
ครับ
มันก็เลยทำให้เราอ่ะไม่สามารถ อัพราคาไปได้มากกว่านี้แล้ว
อืมอืม
ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออายุการเก็บรักษาของกล้วยตากเนี่ย
ครับ
ได้แค่เพียงแบบ3 ถึงแค่6 เดือนแค่นั้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็ไม่สามารถแบบ ต่อยอดไปได้ไกลมากเราก็ได้ตัดสินใจโดยการที่อย่างนั้นเรามาคิดผลิตภัณฑ์ใหม่ดีกว่าที่เราเป็นเจ้าแรกๆที่เราเริ่มต้นผลิตอย่างที่หนึ่งก็คือเราจะได้
อืม
กำหนดราคาเองได้ด้วยครับอย่างที่สองคืออายุการเก็บรักษาก็แบบต้องนานด้วยอะไรเงี้ยอย่างที่สามก็คือเราพยายามพัฒนาสินค้าเพื่อให้มันตอบโจทย์เทรนด์สุขภาพ
อ่าอ่า อื
ปัจจุบันตอนนั้นแล้วก็ในอนาคตด้วย
ม ครับ
ก็เลย เข้าไปคุยกับสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติแล้วก็กรมส่งเสริมการเกษตรนะครับ
อืม
มาช่วยพัฒนาผลิตภัณฑ์ก็เลยได้เป็นเครื่องดื่มกล้วยผงสำเร็จรูปเนี่ยนะครับเอาไว้ชงทาน
ครับ
ครับ
อื
ครับผม
ม
ผลิต
คือเริ่มต้นเนี่ยเป็นเกษตรกรแหละแล้วก็กล้วยเนี่ยเอาเข้าจริงๆคือทุกพื้นที่มีหมดเนาะแข่งขันกันเนาะเราก็จะเห็นว่าแปรรูปก็จะเป็นกล้วยฉาบบ้างละกล้วยตากบ้างละกล้วยอบบ้างแล้วก็แข่งขันกันสูงแล้วก็ทำให้ปลูกกันเยอะอะราคามันก็ตก
ครับ ครับ
มันนั้นมันต้องต่อยอดเอานวัตกรรมเข้ามาช่วย
ใช่
เราก็เลยไปต่อยอดจนกลายเป็นกล้วยผงเนี่ยนะครับแต่ซึ่งตอนที่คุณเพชรทำตอนนู้นตอนนั้นเขายังไม่ได้มีการทำเรื่องตัวนี้กันเลยใช่ไหมคุณเพชร
สมัยที่ผมทำต้องบอกว่ามีคนทำแต่แป้งกล้วยครับ
อ่าอ่า
เอาไว้เอาไว้ทำขนมหรือเอาไว้ไปทำผมก็ไม่แน่ใจเอาทำเป็นแป้งอะครับแล้วก็ไปทำขนมไปทำอาหารอะไรเงี้ยครับ
อ่าอ่า ใช่ใช่ใช่เป็นแป้งกล้วยอ่า
ทีนี้ ตอนใช่เราก็เลยต้องการต่อยอดแบบว่าเฮ้ยอย่างนั้นเราก็น่าจะพัฒนาเป็นเครื่องดื่มเพื่อให้ผู้บริโภคได้ทานง่ายขึ้น
ครับ
ก็เลยพยายามพัฒนาเนี่ยแหละครับก็เลยตอนที่ขอทุนสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติครับ
อืม
ก็ด้วยความที่ยังไม่มีใคร พัฒนากล้วยผงให้เป็นเครื่องดื่มกล้วยผงเลยก็เราก็เป็นเจ้าแรกครับที่เข้าไปขอทุน
ครับ โอ้แต่ถ้าย้อนเวลากลับไปตอนนั้นนะคุณเพชรคือจากกล้วยเป็นลูกๆนะทานสุกการนำมาทอดมาทำอะไรตอนมาทำอาหารทำอะไรเนี่ยนะ
กับสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ
นึกไม่ค่อยออกเลยนะว่ามันจะกลายเป็นผงแล้วมาชงน้ำทานได้นะ
ครับตอนแรกผมก็แบบว่าเออไม่น่าเชื่อว่าจะไปเป็นเพราะว่าตอนแรกอะเราก็ส่งโจทย์ไปให้อาจารย์เหมือนกันว่าเออเราอยากได้เป็นผงเพื่อแบบว่าสะดวกในการทานง่ายขึ้นแล้วก็ชงง่ายอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ ครับ อืม มันต้องเป็นกล้วยที่เป็นเขาเรียกนะกล้วยดิบด้วยใช่ไหมถึงจะมีประโยชน์สูงกว่ากล้วยสุกที่เอามาทำ
อ๋อจะเฉพาะตัวนิดนึงนะครับคือกล้วยแต่ละระดับอะก็จะมีประโยชน์ของแต่ละตัวไม่เหมือนกันแต่ว่ากล้วยดิบเนี่ยที่เราทำวิจัยก็คือมันจะมีสาร
อืม อ่า
ที่มันไปช่วยเรื่องคนที่เป็นกระเพาะอาหารหรือว่าคนที่มีปัญหากรดไหลย้อนอะไรเงี้ยครับ
อ่าอ่าอ่า ใช่ใช่เป็นนี้ตอนเป็นเทรนเลยล่ะที่ต้องทานผงกล้วยดิบกันเนาะ
ก็จะมีแบบ สิ่ง ใช่ครับเอาไว้ดูแลกระเพาะอาหารกรดไหลย้อนอะไรเงี้ยครับก็คือจะใช้กล้วยระดับดิบแต่ว่าความพิเศษของเราก็คือเราไปทำงานวิจัยเพิ่มเติมก็คือเราต้องการสารอาหาร
เออ อ่าอ่า
ที่มันมีประโยชน์กับจุลินทรีย์ในลำไส้ด้วยอย่างเช่น
อ่า
resistant starch อินูลินหรือว่า FOS เนี้ยครับ
อื
มันจะทำให้พอเรากินกล้วยผงเข้าไปแล้วมันจะทำให้แบบจุลินทรีย์ในลำไส้เติบโตและแข็งแรงมากขึ้น
ม อันนี้เป็นจุลินทรีย์ตัวดีที่ควรจะไปสนับสนุนให้มันแข็งแรงเติบโตแล้วก็ไปทำร้ายไอ้ตัวที่มันเป็นจุลินทรีย์ตัวไม่ดีออกไป
ใช่ ใช่ครับ ถูกต้องเลยครับ ใช่เลยเป็นการจัดการด้วยวิธีธรรมชาตินะครับ
เออ ครับแล้วทั้งหมดนี้ทำได้โดยการอาศัยนวัตกรรมอาศัยเทคโนโลยีเนี่ยนะคุณเพชรนะ
ครับใช่ครับ
ผมย้อนกลับไปนิดนึง ทำไมต้องเป็นดีปาสนะ มันเป็นชื่อแปลกๆเหมือนกันนะคุณเพชรนะ
ครับจริงๆแล้วเราก็เริ่มต้น ตั้งแบรนด์มาก่อนนะว่าเฮ้เราจะคิดแบรนด์ว่าอะไรดีปรากฏว่าพอดีว่าน้าที่เป็นผู้ก่อตั้งกิจการด้วยกันอะไรเงี้ยครับก็มี
ครับ
ใช้คำนั้นมาคือแบบปาสนะปาสนะแปลว่าลมหายใจครับผมก็เลยแบบเฮ้ยอย่างนั้นเอา
อืม
ใส่คำว่าดีเข้าไปก็คือเป็นดีปาสนะแปล้ว่าลมหายใจที่ดีครับ
โอ ย เออชื่อเก๋
ก็แบบว่า มันก็สอดคล้องกับที่เราต้องการที่จะไปสู่ผู้บริโภคอยู่แล้วอยากให้ผู้บริโภค ได้ทานอาหารที่ดีอยากให้เกษตรกรมีสุขภาพชีวิตที่ดีขึ้นเป็นลมหายใจที่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ อืม คือลมหายใจที่ดีมันคือชีวิตที่ดีเนี่ยแหละแล้วโอ้โหพอ
ใช่
ปาสนะนะใส่ดีลงไปชัดเจนเลยนะลมหายใจที่ดีเนาะ
ใช่ครับ
เออผมนึกไปถึงกฤษณะเลยนะ
<laughs>
<laughs> เออทีนี้มันก็ต้องพอเราได้นวัตกรรมใช่ไหมคุณเพชรมันก็ต้องทำการตลาดแต่ว่าณตอนนั้นน่ะที่เราเริ่มทำคนก็ยังไม่ค่อยรู้จักกันนะเขาก็รู้จักแป้งกล้วยที่เอาไปทำอาหารทำอะไรกันพอมันเป็นผงกล้วยเราก็ต้องทำการตลาดต้องทำความเข้าใจเราต้องขยายตลาดทำอะไรกันตรงนี้ยังไงครับ
ครับ จริงๆตอนแรกก็ด้วยความเข้าใจของเราเนาะเราก็เลยแบบว่าเดินตลาดออนไลน์เยอะมากครับไม่ว่าจะเป็นไปเป็นออกงานแฟร์ออกงานต่างๆอะไรเงี้ยครับแต่ปรากฏว่า
อ่า ครับ
feedback กลับมา ค่อนข้างน้อยมากครับ
อ่าอ่าอ่า
เราก็เลยกลับมาคุยกันที่กลุ่มว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงดีแบบสินค้าออกมาใหม่แล้วแบบ เขา
ทำไมมันไม่ปัง
เรียกว่า เฮ้ยทำไมเราทำตลาดไม่ได้อะไรเงี้ยมันควรจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับ
อืม ครับ
ว่าส่วนตัวจริงๆก็คุยกันว่าเฮ้ยหรือว่าเรามาไม่ถูกทางนะอะไรเงี้ยครับ
อืม
แต่ปรากฏว่าส่วนตัวเพจเองนะครับ เป็นกรดไหลย้อนมาก่อนเนาะต้องบอกอย่างนั้นแล้วปรากฏว่าไปกินยาไปกินสมุนไพรอะไรเงี้ยไม่หายแล้วก็มากินอันเนี้ย
อ่าอ่าอ่า
ก็คือดีขึ้นเลยก็เลยมั่นใจว่าอย่างน้อยต้องมี
อืม
คนที่เป็นแบบเราเนี่ยเยอะเพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าเฮ้ยอย่างนั้นมันน่าจะหาลูกค้า
อืม ครับ
ตำแหน่งที่เราไปหาลูกค้าเนี่ยอาจจะไม่ตรง
อืม
ปรากฏว่ามันมีงานงานหนึ่งครับที่เราไปขายของเป็นงานของวชครับปรากฏว่าลูกค้าเข้าไปปั๊บตัดสินใจซื้อของเราง่ายมากเลย
อ่า ครับ
เราก็เลยบอกอ๋อแสดงว่าไม่ใช่ตัวผลิตภัณฑ์แล้วที่มีปัญหาเป็นเขาเรียกว่าตำแหน่ง
อืม กลุ่มเป้าหมาย
ที่เราไปวางเนี่ย
อ่า
คนละตำแหน่งกันอะไรเงี้ยครับ
มันถือเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายที่ต่างออกไป
แล้วตอนหลัง ใช่ครับก็คือแบบไปหากลุ่มลูกค้าที่เป็นลูกค้าเราจริงๆอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ปรากฏว่าตอนหลังมีลูกค้าครับรับของเราไปขายออนไลน์ช่องทางออนไลน์แล้วปรากฏว่าตอนนั้นก็คือแบบว่าได้
อืม
feedback กลับมาดีมากครับก็เลยอ๋อ ลูกค้าของเราอยู่ในโลกออนไลน์เยอะมากอะไรเงี้ยครับตอนหลังเราก็เลยปรับแผนธุรกิจไป
อืม ครับ
ขายของออนไลน์เยอะขึ้นครับต้องเรียกได้ว่าปัจจุบันนี้ประมาณ
อ่า
90% ของยอดขายเลยครับกล้วยผงอยู่ที่
ตลาดออนไลน์อื
ออนไลน์เกือบทั้งหมดครับ ใช่
มเพราะว่าจริงๆครับ
ที่ Lazada TikTok เพจอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออเพราะจริงๆคือกลุ่มคนในโลกออนไลน์เนี่ยจะหาข้อมูลยิ่งช่วงโควิดยิ่งทั้งหมดอยู่ในโลกออนไลน์เลยนะคือทุกคนหาข้อมูลผ่าน Google ผ่านอะไรต่ออะไรอยู่ในโลกออนไลน์หมดเลยพอหาข้อมูลเสร็จทั้งหมดนี้จะขึ้นมาเลยว่าเช่นสมมติ
ใช่
มนุษย์เงินเดือนอย่างเราๆท่านๆกินอาหารไม่เป็นเวลานั่งอยู่แต่หน้าจอคอมสิ่งที่เป็นคือกรดไหลย้อนนี่มาแน่นอนโรคกระเพาะแน่นอนเรา
ใช่
search ปุ๊บเจอออนไลน์นี่แหละช่องทางของเราเลย
ครับ
เออ
คือตอนที่เราเริ่มทำครับตอนแรกเราก็ประชาสัมพันธ์ปรากฏว่าเราได้ลูกค้า ผู้สูงอายุค่อนข้างเยอะครับแต่ตอนหลังเราเริ่มแบบมาทำโปรโมทมากขึ้นทำช่องทางออนไลน์เยอะขึ้นอะไรเงี้ย
อ่า ครับ
เรากลับได้กลุ่มลูกค้าที่เป็นวัยทำงานเยอะขึ้นมากครับเยอะขึ้นมาก
อืม
ก็จริงๆก็ดีใจครับที่แบบว่าวัยทำงานกลับมาใช้ผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติอะไรเงี้ยครับ
ครับ เท่ากับกลุ่มเรากว้างขึ้นนะคือกลุ่มผู้สูงอายุก็จะเป็นกลุ่มที่มีภูมิปัญญาท้องถิ่นเดิมๆที่รู้เรื่องสมุนไพรรู้เรื่องของการใช้ของพวกนี้อยู่แล้วแต่ว่ากลุ่มนี้ก็จะไม่กว้างแต่ว่ากลุ่มวัยรุ่นกลุ่มคนทำงานนี่แหละที่เป็นกลุ่มใหญ่
ใช่ครับ
แล้วก็
ใช่ครับแล้วก็มีโอกาสเป็นกรดไหลย้อนโรคกระเพาะเยอะด้วยเหมือนกันครับจากพฤติกรรมในการใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยครับ
พอ ครับ ใช่ใช่ใช่ ใช่เราพฤติกรรมกินไม่เป็นเวลากินเร่งด่วนกิน <laughs> อย่าว่าแต่คนอื่นเลยผมเองก็เป็น <laughs> ก็หลายหลายท่านก็จะแนะนำว่าเนี่ยกล้วยดิบขมิ้นชันคือหลังๆเทรนสุขภาพก็จะมาเทรนแบบสมุนไพรไทยเนี่ยแหละเนาะ
ครับใช่ครับ
เออของเราต้องกำหนดไหมครับว่ากล้วยเนี่ยมันต้องเป็นกล้วยพันธุ์อะไรอย่างไรแหล่งที่มาจากไหนหรืออะไรยังไงเพราะว่าเป้าประสงค์ของเราคือแน่นอนเราอยากได้ผลิตภัณฑ์ที่เขาเรียกอะไรนะปลอดภัยสุขภาพชีวิตที่แข็งแรงแล้วก็สร้างงานสร้างอาชีพด้วยเพราะฉะนั้นต้องจำกัดไหมครับหรือว่าหลากหลายพอ
จริงๆแล้วเริ่มต้นจากเราใช้กล้วยในพื้นที่มาทำงานวิจัยก่อนนะครับ
อืม
ว่าแบบมีสารสำคัญอะไรบ้างแล้วเราก็เอาอันเนี้ยมาพัฒนาเป็นเครื่องดื่มกล้วยผงแต่ตอนหลังเนี่ยโอเคในพื้นที่บางส่วนเขาก็ยังไม่พอตอนนี้เราก็มีแบบว่ามีการรับจากพื้นที่ใกล้เคียงแต่ว่าเราจะต้องเข้าไปดูว่า
ครับ
พื้นที่นะพื้นที่ดินน้ำอะไรเงี้ยมีการปลูกแบบเดียวกันไหมลักษณะน้ำ
อืม
ลักษณะดินอะไรเงี้ยเหมือนกันไหมเพราะว่าเราเชื่อว่าสารอาหารที่ดีก็มาจากดินและน้ำที่ดีเหมือนกันนี่แหละเพราะฉะนั้นเราจะดูจากพื้นที่ปลูกแล้วก็ลักษณะการปลูกเป็นหลักแต่ว่า
อ่าอ่า ครับ
ใช้กล้วยน้ำว้าเป็นหลักครับแต่ว่าเรื่องสายพันธุ์กล้วยน้ำว้าอะไรเงี้ยไม่ได้กำหนดครับ
อืม ให้เป็นกล้วยน้ำว้าแล้วก็ดูพื้นที่ที่ปลูกว่าคุณภาพจะได้อย่างที่เราต้องการไหม
ครับ ใช่ครับดูจากดินจากน้ำที่เขาปลูกครับ
อ่า ครับตอนนี้ต้องใช้กล้วยเยอะไหมครับที่เป็นตัวตั้งต้นในการทำเรื่องเหล่านี้นะครับเพราะว่าเอาจริงๆตอนนี้ไม่ใช่แค่กล้วยผงเรายังทำกล้วยแปรรูปอีกหลายตัวด้วยเหมือนกันนะคุณเพชร
ใช่ครับก็ปัจจุบันก็ใช้กล้วย จากในสวนในจังหวัดนะครับแล้วก็ในกลุ่มพื้นที่ของเราเองด้วยแล้วก็
ครับ
กลุ่มพื้นที่ใกล้เคียงด้วยก็ เดือนหนึ่งใช้ประมาณ200,000 ลูกครับต่อเดือนครับประมาณ
โอ้โ
ครับ
200,000ลูกนี่มันโอ้โหกี่ตันเนี่ย <chuckles>
อ๋อ จริงๆแล้วความพิเศษของจังหวัดสมุทรสงครามแล้วกันนะครับ
ครับ
จะนับกล้วยเป็นลูกครับตอนนี้คือจังหวัดอื่นแล้วจะชั่งเป็นโล
<chuckles> อาใช่ๆๆ <chuckles>
จะ ขายเป็นหวีอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าสมุทรสงครามน่าจะเป็นที่เดียวนะผมก็ยังไม่แน่ใจนะเพราะว่าเคยติดต่อพื้นที่ใกล้เคียงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบเป็นโลเป็นแค่ชั่งเป็นโลอะช่าง
เออ ครับ เออ
ขายเป็นหวีละ
คือต่างจังหวัดมาเวลามาทั้งเครือเวลาเขาขายกล้วยเป็นหวีก็จะประมาณการนั้นดูลูกดูอะไรแล้วประมาณการว่าราคาเท่านี้เท่านั้นนะไม่ค่อยตายตัวใช่เออไม่ค่อยเห็นชั่งกิโลกันนะ
ปีเท่าไหร่ใช่ครับ อ้าว
<chuckles> แต่ถือว่าใช้เยอะแหละ200,000ลูก
ครับประมาณเดือนละ200,000ลูกครับประมาณ
ครับก็ตอนนี้ของเราก็จะมีกล้วยผงที่เป็นพระเอกอยู่ตอนนี้แต่ว่ามีตัวอื่นๆด้วยใช่ไหมครับมีอะไรนะกล้วยเส้นกล้วยแว่นอะไรต่ออะไรเยอะเหมือนกัน
อ่า โอเค อย่างนั้นเราก็เล่าให้ฟังตั้งแต่แรกนะคือตอนนี้เราพยายาม ใช้ประโยชน์จากกล้วยให้เยอะที่สุดนะครับก็ไม่แน่ใจว่าแบบ
ครับ
น่าจะรู้จัก BCG โมเดลเปล่าไม่แน่ใจครับก็
ยังไงครับ
เราพยายามเอา BCG โมเดลนะมาเป็นโมเดลในการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างคุ้มค่าแล้วกันในมุมมองของผมครับ
อาๆๆ
ก็เริ่มต้นจากตัว B ก็คือ Bio Economy ก็คือเป็นการเพิ่มมูลค่าตัววัต มูลค่าวัตถุดิบนะเราเริ่มต้นแปรรูปตั้งแต่หัวปีครับเป็นขนมหัวปีอบกรอบแล้วก็ซุปหัวปีพอหลังจากตัดปีไปปุ๊บมันก็จะออกเป็นลูกเครือกล้วยใช่ไหม
อา อืม
เป็นลูกกล้วยใช่ไหมครับ
อือฮึ
กล้วยเนี่ยเราจะแบ่งระดับความสุกเป็นทั้งหมด5ระดับเลยครับเพราะว่าอะไร
อืม
เพราะว่าเกษตรกรบางทีเขาส่งกล้วยมาให้เราเนี่ยบางทีก็ดิบบางทีก็ห่ามบางทีก็สุกกลางๆบางทีก็สุกมากหรือบางทีก็งอม
ครับ อืมๆ ครับ
เราก็เลยมาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์แต่ละระดับความสุกไปเลย
อ
ครับก็โดยหัวปีก็แปรรูปไปแล้วเนาะแล้วก็กล้วยเนี่ยก็กล้วยดิบนะครับยาดิบก็ทำเป็นเครื่องดื่มกล้วยผง
ื ม อืมๆอา
ครับแล้วก็กล้วยหามขึ้นมานิดนึงก็พัฒนาเป็นกล้วยแว่นหรือว่ากล้วย RS นะครับ
อา
แล้วก็กล้วยสุกกลาง
ครับ
พัฒนามาเป็นกล้วยเส้นกล้วยสติ๊กหรือกล้วยหนึบหนับที่สมัยนี้เขารู้จักกันนะครับ
อาๆๆๆเอออร่อยมาก <chuckles>
<laughs> แล้วก็กล้วยสุกปกติเลยก็คือยังพัฒนาเป็นกล้วยตากกล้วยตากหรือกล้วยอบอยู่นั่นแหละครับ
ครับอืม
ส่ วนที่เป็นกล้วยงอมจริงๆแล้วแต่ก่อนเรา
อา
ปรับไปเป็นเวสแล้วแต่ว่าเดี๋ยวนี้คือเราเหมือนกับว่าไปดูสารที่อยู่ในระดับกล้วยงอมเนี่ยปรากฏว่าเราพบว่ามีสารสำคัญหลายตัวมากเลยครับอย่างเช่นพวกสารต้านอนุมูลอิสระอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เลยสกัดเฉพาะเป็นน้ำออกมาทำเป็นไซรัปกล้วยครับ
อืมๆ ครับ โอ๊ยใช้ประโยชน์ครบเลยได้ทุกระดับความสุขอืม
ใช่ เพื่อความสุขส่วนเวสทั้งหมดครับตั้งแต่เครือ ตั้งแต่เปลือกครับเราเอามาพัฒนาเป็นปุ๋ยอินทรีย์จากเปลือกกล้วยครับเปลือกกล้วย
โอ้โฮ กล้วยนี่เป็นสารพัดประโยชน์จริงใช้ได้ทุกส่วนจริงๆเลยนะแล้วที่สำคัญคือพอมันต่อยอดแปรรูปมาเราสามารถทำได้ทุกส่วนได้เหมือนกัน
ครับ ใช่ครับ
อืมปุ๋ยอินทรีย์มีทั้งแบบเม็ดแบบผงด้วยนะ <laughs> ที่ผมดูข้อมูล
ใช่ใช่มีทั้งสองอย่างเลยอ๋อไปดูข้อมูลมาใช่ไหมมีทั้งสองอย่างเลยครับก็
ใช่ใช่ กำลังตื่นตาตื่นใจ
ถ้าแบบ ถ้าเป็นแบบเป็นแบบผงก็เหมาะสำหรับคนที่แบบว่าต้องการแบบใช้ประโยชน์อย่างเร่งด่วนเลยก็คือแบบว่ามาถึงโรยที่ดินแล้วก็แบบปุ๋ยก็สามารถซึมแล้วก็ใช้ประโยชน์ได้เลยกับแบบเม็ดก็คือแบบเม็ดจะ ค่อยๆซึมออกมาแต่ว่าใช้ได้นานกว่า
อืม ครับโอ้
ก็เลยทำเป็นสองแบบออกมาครับ
อืมต้องบอกว่าแบรนด์ดีปาสนะวันนี้ตอบโจทย์จริงๆนะครับทั้งเรื่องของการสร้างผลิตภัณฑ์อาหารที่ปลอดภัยสุขภาพชีวิตที่ดีแล้วยังต่อยอดเรื่องการสร้างแรงงานจ้างงานโอ้โหไปอีกเยอะทีเดียวเหมือนกันผมว่า
ครับ
อันนี้ขึ้นทะเบียนโอท็อปด้วยใช่ไหมคุณเพชร
ใช่ครับใช่ครับ
5 ดาวแล้วเนาะ
ก็มีสี่ดาวบ้างห้าดาวบ้างครับแล้วแต่ปีที่ส่งผลิตภัณฑ์ไปครับ
เออ ครับก็โกอินเตอร์ได้อีกด้วยนะคุณเพชร
อ๋อก็มีไปบ้างครับแต่ว่าโดยหลักๆแล้วเรายังมีเป้าว่าเราอยากจะขายในประเทศไทยให้ได้เยอะที่สุดนะครับเราอยากพยายามพัฒนาสินค้าที่ดีเพื่อให้คนไทยได้กินครับ
หรือแอบกระซิบ ครับหรือแอบกระซิบคือขายเฉพาะคนไทยยังผลิตไม่ทันเลย <laughs> อ่ะถึงตรงนี้คุณผู้ฟังที่สนใจครับจะติดต่อไปอยากชิมละไม่ว่าจะเป็นกล้วยผงเป็นกล้วยแว่นกล้วยอะไรต่ออะไรหรือปุ๋ยหรือต่อยอดเรื่องของการรับไปจัดจำหน่ายเลยยังไงช่องทางไหนได้บ้างครับคุณเพชรครับ
<laughs> อ๋อถ้าติดต่อง่ายๆเลยก็โทรมาเบอร์ 0843545615 นะครับ
ครับ
แต่ว่าถ้าแบบ สนใจสินค้าอะไรเงี้ยครับก็สามารถค้นใน
อืม
Facebook ก็ได้ครับว่าวิสาหกิจชุมชนบ้านสบายใจหรือว่าแบรนด์ดีปาถนะเลยครับ
อ่า
แล้วก็จะมีช่องทาง Shopee Lazada TikTok ครับก็เข้าไป search ว่าเครื่องดื่มกล้วยผงดีปาสนะก็ได้เลย
อ่าอ่า เอาผมแนะนำง่ายๆเลยผม search คำว่าดีปาสนะเนี่ยขึ้นมาเต็มเลยล่ะแล้วผมเข้ามาที่หน้าเพจดีปาสนะนี่ก็มีรายละเอียดเยอะมากปุ๋ยอินทรีย์ที่พูดถึงนี่อยู่ในหน้านี้เลยเหมือนกันแล้วกล้วยอะไรต่ออะไรนี่มีโอ้โหมีมาตรฐานมีโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยนะไม่ต้องบอกเข้าไปดูกันแล้วลองติดต่อพูดคุย
ครับ
inbox ได้นะ search ดีปาสนะแล้วก็สนทนาพูดคุยอยากทานอยากจะจัดจำหน่ายอยากเป็นตัวแทนอะไรติดต่อได้โดยตรงเลยนะครับคุณเพชรครับ
ได้ครับยินดีมากเลยครับ
ให้กำลังใจนะอยากเห็นโกอินเตอร์จริงๆแล้วก็ไปตีตลาดต่างประเทศเยอะๆเลยนะ
ก็ ครับขอบคุณมากมากครับ
ขอบคุณมากๆครับคุณเพชรครับ
ครับขอบคุณคุณนี้ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับคุณเพชรนะครับคุณศุภลักษณ์บัวโรยนะครับเจ้าของแบรนด์ดีปัสนะครับนี่เป็นอีกหนึ่งของดีของสมุนไพรไทยกล้วยที่ทำมาแล้วต่อยอดได้แทบจะทุกส่วนของกล้วยเลยนะครับเป็นพืชที่สารพัดประโยชน์จริงๆนะครับเอามาฝากคุณผู้ฟังในช่วงของประชารัฐพัฒนาชาติครับ